พาแม่ฟ้าใสมาเดินบริหารร่างกายบริหารลำไส้นะครับ เพราะว่าไม่ได้กินไม่ได้ย่อยอาหารมา หลายวันแล้วครับ ที่เห็นพันรอบขาขาวๆเหลืองๆนั่นคือ ใส่โคแบน พัน เข็มใส่น้ำเกลือไว้นะครับเพราะว่าเจาะที่หูไม่ได้แล้วครับหูบวมหมดแล้ว เลยต้องใส่ที่ขามั้ง อันนี้คือคู่ปรับของน้องรุ่งฟ้าครับ ไล่กวนกันไล่ ทะเลาะกันทั้งวันเลยครับ ชื่อว่าน้องโกโก้ หิวยาแวะกินก่อนครับ อันนี้ไม่ใช่ปานรูปหัวใจนะครับ คือเป็นขวัญใจของคุณหมอ คุณหมอ เลยทำรูปหัวใจไว้ให้ครับ เป็นที่รักของคุณหมอครับอยู่นี่ มาไปนะมามามา เป็นทั้งตัวขี้ดื้อแล้วก็ตัวที่น่ารักด้วย แม่ก็ไม่อยากให้ลูกกินนมนะครับ คือรำคาญลูกมาก เพราะว่าไม่มีนมให้ลูกกินแล้วครับ ตัวแม่ก็ไม่มีแรง อ่ะถูต้นไม้อ่ะอ่ะถูถูถู ถูถูเออ จะได้ช่วยอันนี้ลำไส้บ้าง ไปไป มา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  มา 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 มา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  มา มา มามา มา ถอยมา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  มาเร็ว มา มาเร็วมามา ตัวปวดมาอีกแล้ว มา มา วันนี้รู้สึกว่าท้องอืดมากเลยครับ ป่องขึ้นมากเลย ต้องรอดูว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยคุณหมอจะทำการ ให้ยาทางปากว่าดู ดูว่าจะให้ได้ไหม อย่างเมื่อคราวก่อนก็ให้ยาทางปากแล้วก็ รู้สึกว่าท้องจะยุบลงเยอะเลยครับเพียงแต่ว่ายังไม่ขี้ออกแค่นั้นเอง ดูว่าคราวนี้จะ ใส่ได้อีกไหม เมื่อคราวก่อนใส่ ใส่สายยางเข้าไปแล้วก็ ยังซึมไม่มากพอครับเคี้ยวสายยางอะไรสายยางไม่ค่อยได้ คราวนี้ไม่รู้ว่าจะซึมมากแค่ไหน ถ้าซึมไม่มากสงสัยก็ใส่ยายากอีก ถ้าซึมมากก็ ใส่ยาได้เยอะ ถ้าซึมน้อยก็ใส่ยายากครับ เพราะว่าเขายังมีสติอยู่เขาก็ จะเคี้ยวสายยางไว้ กัดสายยางไว้ไม่ให้ ยัดเข้าปากได้ครับ ฮะฮะฮะ เวนเวน เวน มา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  มาเนี่ยเนี่ยมวยเบนมวย มา เออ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  เออเนี่ยเนี่ย เบน เนี่ยเนี่ย เฮ้ เบน เมื่อวานก็ไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผมทั้งวันเลยครับ ได้ยาจาก ได้น้ำจาก สายน้ำเกลือมั่ง แล้วก็ได้จาก สวนน้ำเข้าทาง ก้นมั่งครับผม เมื่อวานสวนน้ำสามครั้ง เพื่อที่จะให้ กูโคส แล้วก็ให้น้ำ ดูดซึมทางลำไส้ครับ ทางปากก็ไม่ยอมกินเลยครับเมื่อวาน หิวอยู่ครับตักแล้วก็ ไม่กินครับ เห็นน้ำตรงริ้วใส่น้ำแต่ว่าไม่ยอมกินครับ พี่เลี้ยงช่วยไล่ <coughs> ช่วยไล่ รุ่งฟ้าให้วิ่งออกกำลังกายครับ เจอกันไม่ได้ครับต้องไล่กันทุกวัน เมื่อตอนมาใหม่ๆครับตื่นเต้นมากครับได้ได้วิ่งสนามหญ้าตรงนี้ เพราะว่า พื้นที่ก็ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มชินแล้วก็ไม่อยากจะวิ่งแล้วครับ เพราะว่าแม่เริ่มเหนื่อยมากขึ้นก็ไม่ค่อยมีแรงวิ่งตาม ลูกช้างก็เลยไม่ค่อยอยากจะวิ่งครับ มาแรกๆก็ แม่ ยังหวงลูกอยู่ วิ่งตามเลยก็ลูกก็ ยิ่ง ถูกใจก็พาแม่วิ่งใหญ่เลยครับวันแรก อยากจะเบ่งขี้เหลือเกินครับแต่ว่าเบ่งไม่ออกครับ เพราะว่าไม่มีขี้ใหม่ไปดันขี้เก่าออกครับ เออ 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 เบ่งเบ่งเบ่งเออ เออ มา มา เนี่ยอะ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  มา มา ครับก็ขอฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง ฟ้าใสรุ่งฟ้าพอใจด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอจบการ นี่สดไอ้นี่ อัด ทำวิดีโอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม